หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพลเอกนพดลปิ่นทองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการพัฒนาเป็นประธานในพิธีได้นำคณะผู้บังคับบัญชาหัวหน้าส่วนราชการและกำลังพลของหน่วยมาร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะจัดขึ้นณกองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเขตดอนเมืองโดยที่กิจกรรมนั้นประกอบด้วยพิธีตักบาตรพระสงฆ์พิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระราชกุศลและพิธีถวายเครื่องราชสักการะพร้อมถวายพระพรชัยมงคลค่ะ นอกจากนี้คณะผู้บังคับบัญชาและกำลังพลก็ยังได้ร่วมกันลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนมาโดยตลอดค่ะ